เปิดขั้นตอนการคัดเลือกทีมวอลเลย์บอลเข้าสู่การแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ เปิดกระบวนการคัดเลือกทีมวอลเลย์บอลรวม สิบสอง ทีมเข้าสู่โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก เตรียมจะเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการทั้ง สาม สนาม สาม ประเทศ มี ยี่สิบสี่ ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน สำหรับรายการนี้เป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญในการคัดเลือกทีมผ่านเข้าสู่ปารีส สองพันยี่สิบสี่ ไปติดตามกระบวนการคัดเลือกทีมวอลเลย์บอลมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ติดตามกันได้ค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลในศึกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส จะมีทั้งหมด สิบสอง ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน โดยฝรั่งเศสในฐานะเจ้าภาพจัดการแข่งขัน จะได้สิทธิ์ไปยืนรอรอบสุดท้าย ส่วนอีก สิบเอ็ด ทีมจะต้องผ่านกระบวนการคัดเลือก สอง ขั้นตอน เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้ทีมวอลเลย์บอลที่ดีที่สุดเข้าร่วมการแข่งขันตามหลักปฏิบัติของความเป็นสากล ขั้นตอนแรก เอฟ ไอ วี บี Road to Paris Volleyball Qualifiers หรือการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก หก ทีม จะได้จากการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก หรือ เอฟ ไอ วี บี Road to Paris โดยมี ยี่สิบสี่ ทีมที่มีอันดับโลกดีที่สุดจากการจัดอันดับทีมที่อยู่ใน หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ของโลกที่ยังไม่ผ่านเข้ารอบ จะถูกแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มกลุ่มละ แปด ทีม แข่งแบบพบกันหมดรอบคัดเลือก จากนั้นจะนำอันดับ หนึ่ง และ สอง ของแต่ละกลุ่มผ่านเข้าไปเล่นโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายที่ประเทศฝรั่งเศส สเต็ปนี้คือการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันที่ประเทศโปแลนด์ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขั้นตอนที่ สอง Universality Selection การเลือกตามระบบเป็นสากล หลังจากได้หนึ่งชาติเจ้าภาพนั่นคือฝรั่งเศสกับ หก ทีม จากโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกทำให้ยังเหลือโควต้าอีก ห้า ที่นั่ง จะถูกเพิ่มเติมโดยการเลือก ห้า ทีม ที่มีอันดับโลกดีที่สุดที่ยังไม่ผ่านรอบคัดเลือกโอลิมปิก เมื่อสิ้นสุดการแข่งขันเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ จะได้สิทธิ์ตามดังต่อไปนี้ เรียงลำดับความสำคัญคือ หนึ่ง ทีมจากทวีปที่ไม่มีทีมผ่านเข้ารอบ ทวีปแอฟริกา ยังไม่มีทีมได้ไปโอลิมปิก สอง ทีมที่มีอันดับโลกดีที่สุดที่ยังไม่ได้ไปโอลิมปิก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ